ยาแก้โรคชราที่เป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานในหนังสือเวศศึกษานะคะจะมีรายละเอียดของตัวยาแต่ละอยา่างสรพคุณแต่ละอยา่างเล่าเป็นนิทานเหมือนกันค่ะสนุกเหมือนกันเลยเดี๋ยวหมอจะเล่าทีละเรื่องนะคะมันจะมีหลายเรื่องมากก็จะเริ่มด้วยเรื่องนี้นะคะก็จะบอกว่ายาหกสิ่งนี้แต่อย่างเดียวมีคุณควรพันานา,นาบำบัดโรคภัยมากมายนักหนามีผู้เล่าว,ว่าสรรเสริญต่างกาัน ก็คือแต่ละตัวยาที่ทั้งหมด,ดกตัวยานั้นนะคะจะแยกออกมาแต่ละตัวยาหรือสอตัวยาแล้วแต่ว่าใครที่เอาไปใช้แล้วก็ได้ประโยชน์ด้านไหนนะคะย่อมล้วนอุดมเอกมีคุณมหันเป็นยาอัศจรรย์แก้การโรคภัยกำจัดปัดทุกเวทนาเป็นไปในกายในใจขับไล่เสื่อมคลายต่อใครสิ้นบุญจึงต้องเสื่อมศูนสิ้นชีพอันตราย ถ้ายังบุญมากก็หากสบายทุกในจิตกายเบาถอยน้อยลงมีผู้บริโภคสิ่งเดียวจำนงได้เห็นอนิสงส์อำนาจคุณยาทีนี้จักได้เรียงตัวพนา,นาผู้ใดกินยาเห็นคุณประการใด